สิ้นพระผู้เสียสละอาลัยพ่อท่านมงคล เฝ้าวัดร้างจนนาทีสุดท้ายบิณฑบาตเลี้ยงหมา20ตัว คอหวยแห่ซื้อเลขอายุเลขพรรษาเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ จากกรณีพบร่างพ่อท่านมงคลหรือหลวงม่อน กิตตุติญาโณนะคะ พระภิกษุชราเฝ้าดูแลวัดใหม่บ้านท่าจีนตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ ลอยคว่ำหน้าจมน้ำมรณภาพพร้อมกับซากสุนัขสีดำอีกหนึ่งตัวนะคะ ภายในวัดที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตร คาดตกน้ำเสียชีวิตมาแล้วประมาณ4 วัน และนับเป็นศพที่2จากเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดตรังนะคะ โดยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรัง ต้องฝ่าน้ำท่วมสูงในสวนยางเข้าไปนำศพออกมาด้วยความยากลำบากเมื่อช่วงค่ำวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยล่าสุดวันที่ 10 ธันวาคม 2563 นะคะ ที่วัดประสิทธิ์ชัยหรือวัดท่าจีน พระประสิทธิ์โสพลเจ้าอาวาสได้ให้พระในวัดติดต่อรับศพพระม่อนมาตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา 3 วัน ก่อนมีพิธีฌาปนกิจวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะคะ โดยนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมหัวหน้าส่วนราชการได้เดินทางมาเคารพศพและก็ร่วมไว้อาลัยนะคะ นอกจากนั้นสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวา ยังได้มอบ ผ้าไตรจีวรและก็ปัจจัยเพื่อช่วยงานศพครั้งนี้ด้วยนะคะ พระปลัดณรงค์วิทย์สิทธิเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประสิทธิ์ชัยเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดตรังนะคะ ได้เผยว่า พระท่านเป็นคนจังหวัดตรังนะคะ เป็นพระที่มีความอดทนได้สละร่างกายแรงใจทุกอย่างดูแลวัดเพียงลำพัง ซึ่งวัดใหม่มักจะน้ำท่วมทุกปีจนกระทั่งกลายเป็นวัดร้างนะคะ แต่ท่านก็มีความมุ่งมานะที่จะรักษาวัดไว้ ในพระพุทธศาสนาพูดได้ว่าเป็นพระที่มรณภาพในหน้าที่สร้างความเสียใจให้กับชาวพุทธที่ต้องสูญเสียพระที่มีความเสียสละไป โดยพ่อท่านมงคลหรือหลวงม่อนนะคะ อายุ 65 ปีแล้วนะคะ ท่านได้จำวัดใหม่ท่าจีนมาเป็นเวลา 26 ปีนะคะ หลังบวชมา 28 พรรษา บวชเสร็จก็ได้มาจำวัดที่วัดใหม่ท่าจีนเลย จำวัดอยู่เพียงรูปเดียวพร้อมกับหมาอีก20ตัวนะคะ ทุกๆเช้าท่านจะออกไปบิณฑบาตนะคะแล้วก็ทุกๆเช้าจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของชาวบ้านในพื้นที่นะคะเณรทุกรูปจะนับถือท่านซึ่งถือเป็นพระที่มีความอดทนสำหรับคนที่เป็นพระเป็นเณรการบิณฑบาตเลี้ยงชีพนั้นถือเป็นกิจของ สงฆ์ในฐานะเป็นพระที่สังกัดอยู่ในวัดนี้เมื่อมรณภาพลงก็ต้องจัดงานช่วยเหลือกันซึ่งจะทำหน้าที่เป็นพระหลักในการจัดงานช่วยเหลือ พระถือเป็นเรื่องธรรมดานี่คือการกล่าวของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประสิทธิ์ชัยนะคะ สำหรับวัดใหม่ท่าจีนเป็นวัดที่มีการจัดสร้างมาเป็นเวลากว่า200ปีนะคะคู่กับ หลวงพ่อวันพระกิกิ แต่เนื่องจากเกิดน้ำท่วมบ่อยจึงกลายเป็นวัดร้าง และก็เป็นธรณีสงฆ์ในปัจจุบันสำหรับการบูรณะใหม่นั้นถือเป็นเรื่องยากแต่การรักษาสิ่งที่เหลืออยู่ให้คงทนหลังจากนี้น่าจะให้พระจากวัดท่าจีนไปดูแลในช่วงน้ำลดนะคะนี่ท่านกล่าวไว้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะบรรยากาศภายในวัดยังเต็มไปด้วยน้ำนะคะ ถึงแม้จะมีปริมาณการลดลงแล้วนะคะเหลืออยู่เพียงประมาณ50เซนติเมตรสามารถเดินเข้าไปได้แล้วพบว่ากุฏิและโบสถ์อยู่ในสภาพที่เริ่มผุพังบางหลังร้างนะคะภายในวัดพบสุนัขจำนวนหนึ่งว่ายน้ำไปมานะคะส่วนอีก จำนวนหนึ่งอยู่ภายในโบสถ์นะคะและก็ได้ส่งเสียงเห่าหอนอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้านนายสุรพันธ์หรือช่างพันธ์สั้นเต้งนะคะ อายุ 53 ปีชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งคอยทำความสะอาดและก็เป็นผู้พบร่างคนแรก เปิดเผยว่ามาล้างโบสถ์และก็เจดีย์เป็นประจำก่อนพบศพ3วัน มาล้างเป็นปกติแล้วก็จะเรียกหลวงม่อนทุกวันแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงขานรับ ซึ่งช่วง 1-2 วันแรกที่มาล้าง วัดก็เริ่มได้ กลิ่นเหม็นเน่าแล้ว ก็คิดว่าเป็นหมาในวัดตายเพราะน้ำท่วม จนกระทั่งวันที่3ช่วง 4 โมงเย็นพบว่ากลิ่นเหม็นเน่าเริ่มมากขึ้นรู้สึกแปลกใจ จึงมองขึ้นไปที่สูงเพื่อดูว่ามีอะไร เมื่อเห็นศพก็คิดว่าเป็นสัตว์เช่นวัวเพราะว่าสภาพศพดำเนื่องจากถูกแดดเผาจนผิวลอกแต่เมื่อพายเรือเข้าไปใกล้เห็นหน้าดำและเห็นจีวรจึงมั่นใจว่าเป็นหลวงม่อนแน่นอน ซึ่งวินาทีแรกที่เห็นรู้สึกตกใจมากและไม่สามารถพายเรือได้ก็พยายามพายเรือต่อไปจนถึงฝั่งก่อนจะประสานไปยังเจ้าหน้าที่ นายสุรพันธ์ยังกล่าวอีกว่ารู้สึกเสียใจเพราะมีความนับถือและก็มาพบหลวงม่อนบ่อย ท่านมักจะนำอาหารที่ได้ จากการออกบิณฑบาตมาให้เสมอ หลังจากนี้ก็จะยังมาดูแลวัดต่อไป ที่ผ่านมาทุกครั้งหลังจากดูแลวัดเคยขอโชคขอลาภบ้าง ก่อนจะฝันและก็ถูกหวยมาแล้ว 11 งวด แต่ก็ตั้งใจมาทำความสะอาดด้วยความตั้งใจจริง โดยเขากล่าวอีกว่าเมื่อสมัยก่อนนะคะ บริเวณวัดแห่งนี้นะคะ เป็นจุดที่ชาวบ้านนำรกเด็กแรกเกิดมาฝังไว้ แล้วก็ยังเป็นสุสานเก่าที่ฝังศพเด็กอีกด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ การมรณภาพของหลวงม่อนนะคะ หรือพ่อท่านมงคล กิตติญาโณนะคะ บรรดาคอหวยแห่ซื้อเลขอายุและก็เลขพรรษาของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลข 65 นะคะ แล้วก็ 26 นะ แล้วก็เลข 28 นะคะ ปรากฏว่าเกลี้ยงแผงนะคะ เพราะว่าบรรดาคอหวยเชื่อว่า ท่านจะให้โชคนะคะ เนื่องจากท่านเป็นพระผู้เสียสละมากนะคะ อย่างไรก็ดีกรณีพระจมน้ำมรณภาพ ได้รับแจ้งเหตุเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดใหม่ท่าจีนหมู่ 4 ตำบลบางรัก อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ หลังจากเกิดน้ำท่วมหนักนะคะ โดยภายในวัดนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะ พบว่าน้ำลึกประมาณ 10 เมตรเลยนะคะ ใกล้ๆกุฏินะคะ และคาดว่าพระม่อนหรือพระมงคลนะคะ เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วันนะคะ และที่เกิดเหตุนะคะ ก็ยังมีสุนัขเสียชีวิตอีก1ตัวนะคะ โดยขณะที่เจ้าหน้าที่นำร่างท่านออกมานะคะ น้ำยังท่วมสูงอยู่ประมาณ 1-2 เมตรเลยนะคะ โดยว่ากันว่าการนำร่างท่านออกมานี่ใช้เวลา ประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าตลอดทางมีน้ำท่วมนะคะ ส่วนสาเหตุการมรณภาพนะคะ ตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นลมหรือลื่นล้มนะคะ แล้วพลัดตกลงน้ำที่มีระดับน้ำสูงแล้วก็ไหลเชี่ยวนะคะ ประกอบกับพระม่อนมีอายุมากแล้วนะคะ ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ จำวัดอยู่เพียงรูปเดียวนะคะ โดยอยู่ที่กุฏิเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะคะ ทำให้มรณภาพไปโดยที่ไม่มีใครเห็นนะคะ